เฮ้ย เฮ้ย
เอ๊ะ ได้แน่นะ
ทำไมจะไม่ได้แล้วลานสินค้านี้ต้องมีกฎที่พวกเขาไม่ได้เขียนเอาไว้แน่เราทำแบบนี้เป็นการทำลายกฎ พวกเขาจะไม่อยู่เฉยๆต้องมีการเคลื่อนไหวแน่แค่คืนนี้พวกเขาลงมือกับเรือของอาลีบาบานั่นก็คือการปิดประตูตีแมว
แต่ถ้าหากเขาลงมือกับเราล่ะ
กลัวอะไรเขาจะลงมือยังไงจะต้านทานข้าลงมือได้เหรอ
เจ้ารู้สึกไหมว่าที่นี่มียุง
ฮะ ไม่รู้สึกนะ
เหมือนข้าถูกยุงกัดเลย
ฮะ ไหน เฮ้ย
นี่คือ
โอ้แย่แล้วทำไมเจ้าทำร้ายตัวเองล่ะเฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ย
ฟื้นแล้ว
เจ้าคนต่ำช้ารีบปล่อยข้าซะเจ้ารู้ไหมว่าเราเป็น
มือปราบ
วางแผนให้เราติดกับคิดว่าเราหลงกลง่ายๆแผนล่อศัตรูจับสายลับแบบนี้ แค่กลอุบายเล็กๆ
อย่าขยับ เจ้าก็อย่าขยับ
เจ้าเคยเป็นทหาร
เจ้ารู้ได้ยังไง
การมัดคนของเจ้าเป็นวิธีที่กองทัพใช้
เจ้ายิ่งรู้มากก็ยิ่งตายเร็ว
พวกเจ้าฆ่าหลิวฝูข้าขอทานเก็บขยะตอนนี้ยังกล้าฆ่ามือปราบอีก
ฆ่าหนึ่งคนก็คือฆ่าฆ่าหลายคนก็คือฆ่าตอนทำสงครามเราฆ่าไปไม่น้อย ชีวิตเราสามคนล้วนเก็บกลับมาแต่ยังไม่เคยฆ่ามือปราบอย่างเจ้า
พวกเจ้ามันน่าเหนือใจเสือสัตว์เดรัจฉาน
ในเมื่อพวกเจ้าดูออกว่าพวกเราปลอมตัวมา พิสูจน์ว่าพวกเจ้าไม่ได้ดูที่ป้ายเดินเรือหรือถ้าไม่ใช่ เจ้ายังมีวิธีติดต่ออื่นอีก
พวกเจ้าทายผิดแต่แรกแล้ว
ทายผิดยังไง
อยากเป็นผีที่เข้าใจ
บอกมา
รู้น้อยหน่อยจะดีกว่า ไป
เอาเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
โอ้แย่แล้ว
เฮ้ย รีบบุดไว้เร็ว เดี๋ยวกลับมาก่อนเจ้ากลับมา โอ้ยข้าบอกให้เจ้ากลับมาไงกลับมาก่อนโอ้เฮ้ยเอารีบอุดไว้สิหาอะไรอุดมันไว้